หยุดดูตรงนี้เลยครับ ใครที่อยากได้ต้นไม้ที่ไม่เหมือนใคร มีเอกลักษณ์ แถมยังมงคลแบบคูณ 3 นี่คือต้นคูณสายรุ้งที่นักเล่นไม้หายากกำลังตามหา ดูดอกเขาสิครับ ในช่อเดียวมีถึง 3 สี ไล่เฉดสวยงามมาก เหมือนมีอัญมณีประดับอยู่เต็มต้น ความพิเศษนี้ทำให้สวนของคุณโดดเด่นสะกดทุกสายตา รับรองว่าเพื่อนบ้านต้องถามหาแน่นอนครับ ชื่อว่าคูณก็เป็นมงคลที่สุดครับ เชื่อกันว่าปลูกแล้วจะช่วยคูณเงิน คูณทอง คูณโชคลาภเข้าสู่บ้านทำให้เจ้าของกิจการเจริญรุ่งเรืองแบบทวีคูณ นี่คือการลงทุนที่คุ้มค่าทั้งด้านความสวยงามและโชคลาภครับ แต่กิ่งพันธุ์แท้ที่แข็งแรง พร้อมโตและให้ดอกสามสีแบบนี้ มีจำนวนจำกัดจริง ๆ ครับ เพราะเป็นไม้หายากที่ตลาดต้องการสูงมาก นี่คือโอกาสที่คุณจะคว้าไม้ rare item นี้ไว้ก่อนใคร อย่าพลาดนะครับ ใครที่สนใจรีบทักแชทเข้ามาสอบถามและจองด่วนๆเลยครับ ช้าหมดอดนะครับ